ตอนนี้เราจะขึ้นดอยผากองนี่คือบรรยากาศแล้วก็พี่หน่อยอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ท็อปแล้วก็น้ำนะครับอยู่ด้านหลัง230พี่หน่อยตาม skill พี่เลย มาขึ้นไป บรรยากาศนะครับตอนนี้ ขึ้นไปเลยน้องขึ้นไปเลย เราจะไปดอยผากองครับ ผากองหน้าฝนนี่ลื่นนะครับ ตอนนี้พี่หน่อยเรานำไปแล้วนะพี่หน่อย ผู้หญิงเปื้อนฝุ่นนะครับนำไปแล้ว ขี่สบายจัง เส้นนี้ค่อนข้างจะลื่นนะครับ สำหรับดอยผากอง วันนี้เรา230นะครับมา2คันครับ ทดสอบท่อสูบกันด้วยครับวันนี้ ขึ้นดอยผากอง ผมน้ำนะครับ ลื่นเลยนะครับ นี่ทางลงที่ไปดีหนังหมูนะครับ คือ อ้าว พี่ผมลงไปแล้ว พี่ผมลงไปแล้ว ลงไปแล้วพี่ผมลงไปแล้วผู้หญิงเปื้อนฝุ่น ลงไปแล้วครับตอนนี้ผู้หญิงเปื้อนฝุ่นลงไปแล้วนะครับ ใจเย็นพี่จ๋าใจเย็นพี่จ๋า ใจเย็นครับมันลื่นมันลื่น มันเป็นดินหนังหมูครับ <laughs> เอ้ย เบาเบาเบา ดินแบบเนี้ยโอ้สนุก
แกเบรกไง
ก็
แกเบรกมันก็เลย
โอเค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  ไปเดี๋ยวเราจะลุยต่อ
นี่ฮักลบ ถ้าผมพอลบก็ได้เหยียบแกแล้ว
<laughs> สุดยอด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 